สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ วันนี้พี่ฟ้าเดินทางมา จุดหมายปลายทางก็คืออำเภอ กัลยาณิวัฒนานะคะว่าสิไปเก็บเห็ดเพาะนะพี่น้องก็เลยผ่านอำเภอสะเมิงนะคะ มาเยี่ยมญาตินะคะ มาเยี่ยมญาติที่สถานีเกษตรนะคะ สถานีเกษตรหลวงปางดะนะคะ อำเภอสะเมิงนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนอะโวคาโดนะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ว่าสิพายางส้มไปเรื่อยๆข้างบนนะคะ มาชมสถานที่ ในแปลง สถานีเกษตรหลวงปางดะนะคะ ตอนนี้เขาอยู่สถานีเกษตรหลวงปางดะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง นี่ มาเยี่ยมเพิ่นเพิ่นพามาเยี่ยมญาตินะ บรรยากาศดี ต้นไม้มีหลายพันเลยจักว่าอีหยังเป็นอีหยังเนาะพี่น้อง มันเป็นสถานีเกษตร อันนี้คือเป็น อะโวคาโดนะคะ พี่น้อง ไปซิมมาแล้วอะโวคาโด มีหลายพันเนาะ สองข้างทางนะคะ ก็เป็นอะโวคาโด บรรยากาศดีดีดี เดี๋ยวยางลงไปชมข้างล่างเนาะ มีสวนหลายชนิดอยู่ แต่ว่า บ่ค่อยมีเวลาชมเนาะพี่น้อง ต้องเดินทางต่อนะคะ ช่วงนี้อยู่ในระยะเวลาการเดินทางเนาะ นั่นต้นอะไรเอ่ย กว้างขวางค่ะพี่น้อง สถานีเกษตรหลวงดาว ปางดะ นี่ อันนี้ต้นอะโวคาโดพี่น้อง อะโวคาโด กินดีมีประโยชน์เนาะ อะโวคาโด ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ช่วงนี้พี่ฝ่ายทำคลิปนะพี่น้องว่ามีการตัดต่อ แบบเรียวๆเลยนะคะ แบบเฮ็ด ถ่ายไปเลยเรื่อยๆ เพราะว่ามีปัญหากับโทรศัพท์นะคะ พี่น้องมันมันโทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์มันบ่รองรับในการ การตัดต่อนะคะ ความจำมันบ่หลายนะคะ ใช้มือถือเครื่องเดียวก็เลยแบบเพียวๆเลยพี่น้อง ชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาชมสวนอาโวคาโดนะคะ สวนใหญ่พี่น้อง โอเค ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า